ก็บอกครับผมเป็น เอ เอ็น อัพเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะผมก็จะเป็นอ่าซองควงอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านตีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็ไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดนะผมหนึ่งโค้ดตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็นี่ฮะเฮ้ยทุกคนเรียบร้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเฮ้ยทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยเด้อ นี่พี่ก็ไม่ต้อง พี่ต้องไม่ต้องไม่นี่เลยเพิ่มเลยทุกคนพี่ก็จัดได้เลยนะคะทุกคนก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรนะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นร้านค้าสุดแรดีกว่าครับทุกคนชุดนารูโตะนาโตะนารูโตะรอบสองจะมาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเอานารูโตะรอบแรกไปก่อนละกันนะทุกคน นี่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวดีกว่าครับทุกคนว่ามีชุดนารูโตะจริงหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเลยครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน ซาสึเกะนะทุกคนก็จะเซตนารูโตะนะครับทุกคนก็จะมีหัวซาสึเกะนะครับผมมีชุดซาสึเกะครับผมแล้วก็กางเกงนะครับผมมีหมัดพันปักษานะครับมีปืนอัพเลเวลเจ็ดสองกระบอกครับผมเป็น เอ เอ็น อัพเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะผมก็จะเป็นอ่าซองควงอัพเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน โคตรตึงอ่ะทุกคนดูดิ นี่ฮะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน